สวัสดีครับ พบกับผม J SmartNetCom อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องประเภทของสาย LAN และการเลือกใช้งานให้เหมาะสมนะครับ ยกตัวอย่างแรกเลยนะครับ สมมุติว่าเราไปสมัครแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตจากค่ายค่ายหนึ่งนะครับ ซื้อเราเตอร์มาเนี่ยด้วยความเร็วอินเทอร์เน็ตหนึ่งกิกะบิตนะครับ แต่พอมาใช้งานแล้วเนี่ย เอ๊ะทำไมความเร็วเน็ตเนี่ยมันมันพุ่งไปไม่ถึงหนึ่งกิกะบิตนะครับ ทีนี้นะครับผมจะบอกนะวิธีการดูนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ให้เราเข้ามาที่ Control Panel นะครับ แล้วไปที่หัวข้อ Network and Internet นะครับ จากนั้นมาที่ Network and Sharing Center นะครับ แล้วพออ่าถ้าเราเสียบสาย LAN แล้วเนี่ยนะครับนะตรงบริเวณด้านนี้นะครับ จะมีคำว่า Ethernet นะครับ ให้เราคลิกได้เลยครับ เมื่อเราคลิกมาที่หน้า Ethernet Property แล้วนะครับนะให้สังเกตตรงที่ผมวงไว้ให้นะครับ ว่าตรงเนี้ยเป็น หนึ่งร้อย เมกะบิต หรือเป็นหนึ่งกิกะบิตนะครับ ถ้าเป็น หนึ่งร้อย เมกะบิตเนี่ยนะครับสันนิษฐานได้สอง สองอย่างนะครับ อย่างแรกเราใช้สาย LAN ประเภท แคท ห้า อยู่หรือเปล่านะครับ หรืออุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อเนี่ยมันไม่เสถียรนะครับ ซึ่งสาย LAN แคท ห้า ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยไม่เป็นที่นิยมใช้งานกันแล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยที่เราใช้งานอยู่เนี่ยดูตามตารางเลยนะครับ ก็จะมีสาย แคท ห้า อี แคท หก นะครับ เพราะอะไรครับ มาดูที่ความเร็วตรงหัวข้อนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าสาย LAN แคท ห้า อี กับสาย LAN แคท หก เนี่ยสามารถส่งข้อมูลเนี่ยได้ หนึ่งพัน เมกะบิต หรือหนึ่งกิกะบิตนั่นเองนะครับนะต่อหนึ่งวินาทีครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการนำไปใช้งานเนี่ยในงานที่ใหญ่กว่านะครับ สมมุติว่าบริษัทเรานะครับออฟฟิศเราต้องการส่งข้อมูล Data Center เนี่ยที่มีขนาดใหญ่ดูตามตารางนะครับ เราก็ต้องเลือกใช้สาย LAN ที่เป็น แคท หก เอ นะครับ แคท เจ็ด นะครับ เห็นไหมครับ เพราะมันสามารถส่งได้ หมื่นเมกะบิตนะครับนะตามตารางนี้เลยนะครับ ทีนี้ทุกคนเห็นแล้วไหมครับว่าการเลือกใช้สาย LAN ให้ถูกต้องนะครับ กับการใช้งานของเรานะ มันสำคัญยังไงนะครับ ก็หวังว่าทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ